ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Wave 125i ครับหรือ Wave 125 LED นะครับก็วันนี้ติดตั้งเราจะมี 1 2 3 4 รายการนะครับคือจะมีไฟหรี่เลี้ยว 2 in 1 ชุดด้านหน้า 4 ดวงนะครับแล้วก็ชุดด้านหลัง 2 ดวง แล้วก็ไฟท้ายเป็นหลอด LED แล้วก็ไฟเบรกกระพริบนะครับแล้วก็รายการที่ 4 สุดท้ายก็คือไฟสวิตช์ไฟผ่าหมากตรงนี้นะครับ โอเคนะครับก็นับ ในตัวของเดิมนะครับไฟหรี่เลี้ยวนะครับในตัวไฟหรี่นะครับจะเป็นแค่ข้างบนตรงกลางครับเป็นหลอดไส้เหลืองๆส้มตรงนี้ครับข้างบนสองข้างครับซ้ายขวานะครับ ก็จะไม่มีตัวไฟหรี่ในตัวนะครับ ในตัวไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ นี่เราทำเป็นวงจรแล้วติดเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ก็คือจะทำข้างบนและล่างเลยนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจมาติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับ นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะครับ จะเป็นสีเดียวกับไฟหน้ารถครับไม่ผิดกฎหมายนะครับ ก็นะครับ จะเพิ่มการมองเห็นครับ ในมิติตัวรถให้ดูใหญ่ดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับกลางคืนจะมองเห็นสว่างชัดเจนครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ให้ดูหลายๆมุมครับว่าสว่าง ชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ โอเคครับเรามาดูสวิตช์ไฟผ่าหมากแล้ว กันต่อนะครับ ก็เปลี่ยนแทนของเดิมไปเลยครับ อันนี้คือตรงรุ่นครับ ก็ โยกซ้ายก็คือไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเราโยกขวานะครับ เปิดซ้ายอยู่แล้วโยกไปขวาเป็นไฟผ่าหมากนะครับ หรือว่าถ้าเราโยกขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาอยู่นะครับ แล้วเราโยกมาซ้ายก็เป็นไฟผ่าหมากเช่นกันนะครับ ได้เหมือนกันทั้งสองแบบนะครับ กดลงตรงกลางคือปิดนะครับ โอเคนะครับ ก็ เราดูไฟท้ายกันต่อนะครับ ด้านหลังก็ไฟหรี่เลี้ยวคืนวัน 2 ดวงนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงตัวนี้ครับ เป็นสีเดียวกับไฟท้ายนะครับ ส่วนตรงกลางคือเปลี่ยนเป็นหลอด LED ครับ แล้วก็มีเบรกกระพริบในตัวนะครับ เมื่อทำการเบรกจะติดกระพริบ 5 จังหวะ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็จะติดค้างนะครับ จะไม่ได้กระพริบตลอดเวลานะที่กำเบรกนะครับ มาถ้าผมสาธิตให้ดูนะครับ 1 2 3 4 5นะครับจะกระพริบ 5 จังหวะแล้วติดค้างนะครับ จะไม่ได้กระพริบตลอดเวลานะครับ จะเป็นการเตือนเบรกครับ 5 จังหวะครับ เราจะติดค้างครับ เมื่อเราปล่อยเบรกก็คือแสงก็จะ drop ลงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูอีกครั้งครับ 1 2 3 4 5นะครับ 5 จังหวะแล้วติดค้างนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูไฟเลี้ยวกันต่อนะครับ ก็ ข้างหลังเลือกเป็นสีแดงคือสีเดียวกับไฟท้ายนะ ให้ดูไฟท้ายดูใหญ่ดูเต็มมากยิ่งขึ้นครับ เพิ่มมิติในการมองเห็นตัวรถนะครับ ในเวลากลางคืนและกลางวันเลยนะครับ ก็ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็เช่นกันครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นไฟหรี่สีแดงเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับเรามาดูด้านซ้ายต่อนะครับ โอเคเปิดไฟผ่าหมากเลยดีกว่านะครับ ให้ดูไฟผ่าหมากไปเลยครับเต็มๆครับ กดลงตรงกลางคือปิดนะครับไฟผ่าหมากนะครับ เดี๋ยวเปิดใหม่ครับซ้ายขวานะครับ ดูด้านหน้าครับที่เราทำไว้ครับ4ดวงด้านหน้านะครับก็คือถ้าเปิดไฟผ่าหมากก็จะติดพร้อมกันทั้ง4ดวงเลยนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ4ดวงเลยนะครับด้านหน้านะครับ ดูแสงไฟหน้าด้วยจะเต็มๆ โอเคครับก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตาม รายละเอียดที่ลงไว้นะครับ เวฟ 125 LED นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ